เนี่ย
เธอต้องดูหน่อใหญ่
ไปแกง นี่ไง
บ้านนี้ไม่มีหวงนะลุงแดง
ๆนี่เหรอ ไม่ดูก่อน
ถ้าใครมาหาก็
ใช่ใช่ใช่ โอ้ยใจดี ใจดีทั้งบ้านนี่เขาเบิ่งอยู่นี่
เอา
นี่น้อยนี่น้อยหนึ่ง
แต่ถ้าออกจากนี้เราเอาไปขายนะเราไม่ให้ฟรีนะ
ใช่
เราไปกินไม่ได้ขาย
สรุปแล้วใจดีทั้งบ้านนี่ดูแม่ยายพ่อตาใจดีหมดปกครองขนองศิลป์
เดี๋ยวนะขอหน่อยนะ
อันนี้เอาหน่อยด้วย นี่เนี่ยแต่ตอนเย็นเราต้องแกงนะเธอ หน่อไม้มีไอ้ยะนางมีไหมเธอ
ยานางมีครับข้างหลัง
นั่ง
โอเคโอเค
บ้านเรามี
อยู่ในนี้มีทุกอย่าง
เอาอีกหน่อหนึ่งพอสามหน่อพอ
ทำหน่อพอเนาะ
มีทุกอย่างอยู่นี่มีทุกอย่าง
เอาสามหน่อพอเพราะ
ลองเจอหน่อไม้
ไม่ต้องห่วงหน่อมงหน่อไม้ย่านงย่านางครบผักขากับมีตัว
กิน ไม่เอาไม่เอากินดิบ
ผักขาบ่ล่ะ
ผักขะเราต้องกินดิบ เราไม่กินเห็นไหมหน่อเล็กไปน้อง
นี่
น้องไม่เอาหน่อเล็กไป มันจะ เดี๋ยว
นอนมันสูงเลยเนี่ยนอนเล็กนี้สูงเลย
เอาก็เอาตามใจ โอ้โห
ตามใจเลย
ไม่อยากจะพูดลงเฟซลงอันนี้
อุดมสมบูรณ์มากเลย
เอายานางเธอพอละที่จบข่าว
เนี่ยดูเอา
เรามีแนวกินแล้วคืนนี้
บรรยากาศ
แต่ว่า
บ้านนอก
โอ้โหช่างใหญ่ไปไหนก็
อย่าหาว่าบ้านนอกมันบ่เป็นตาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
สุดยอด
ใช่บ้านนอก
สุดยอดสุดยอด
ต้องสิบอกให้เด้อ
บ้านนอกไม่ใช่ว่าบ้านนอก
มีของอยาก
นี่
ธรรมดา
ของกิน
ช่าง
บ้านนอกอุดมสมบูรณ์
นี่เดี๋ยวช่างทำงาน
บ้านนอกกินจอกกินแหนกินต้นดอกแค่กินดอกกระเจียวหนแล้ว
สามหนอนนี่ก็
เนี่ย
น้องเฮีย
การตัดท่อเราซื้อมาอยู่
ฮะ
ไอ้เครื่องตัดท่อเนี่ยไอ้ตัวเนี่ยไอ้ตัวตัดท่อ
นะ
เราซื้อมาตัวหนึ่งแล้วน้องมันซื้อมาให้อีกตัวหนึ่ง
ซื้อมาทำไม ซื้อมาทำไม
เพราะเราไม่ต้องใช้เบอร์เรื่อยไงเรากัดกึ๊บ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 
โอ้ยโอ้กันไกลน่ะเหรอ
กันไกรตัดท่อ
โอ
เราซื้อมาตัวหนึ่งเป็นอะไรไปของโลโซเอ้ยใช่ป่ะ
้ โอ้ยโลโซ่ไงโซโล่
โซ
โอ้ยโลโซ่ นักร้องตัวนั้น
ของโลโซฮะ
โลโซ่มันนักร้องตัวนั้น
ว่า
เออ
ของโลโซเอ้ยของโซโลอ่ะ เราซื้อมาอยู่ตัวหนึ่ง
ยายน้อยยายน้อย เจ้าห้องบอกยายวาดเปิดน้ำดู
เสียงหวานหวานเลย ได้ยินหมดละ เสียงนี่ได้ยินหมดละ โอเคดูดิ